โอเค รู้สึกว่า Oh God
It's terrifying. That we're meant to be.
ด้วยฮะตอนนี้เราก็อยู่กับเกมเรือรบอีกแล้วนะครับผมนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นเรือลำเล็กให้ดูฮะหลังจาก ที่แล้วผมเล่นเรือเครื่องบิน โดนลมยิงเลยฮะ แพ้หนึ่งรอบกันเลยทีเดียว อย่างน้อยก็ชนะหนึ่งรอบนะฮะ คลิปที่แล้ว วันนี้ผมจะมาเล่นเรือลำเล็กบ้าง โอเคกระสุนพร้อม ไปกันเลยฮะ รอสักครู่นะฮะ โอเคมาแล้ว ฝั่งเราไม่มีเรือเครื่องบิน อ๋อมีอยู่ เรือเบสิกเลย ฝั่งตรงข้ามกัน โอเค เรือเครื่องบินสองลำ ฝั่งตรงข้ามนะฮะ เรือเครื่องบินสองลำ สีแดง มาแล้ว เรือเครื่องบินฝั่งตรงข้ามสีแดงเนี่ย เราเข้าเปลประชันชิดได้นะฮะ เขาฝั่งเขาไม่มีป้อมปืนระยะใกล้ ก็ถือเป็นเรื่องดีไป ฮ่าฮ่ารู้สึกว่าเรือเครื่องบินฝั่งเราจะมีป้อมระยะใกล้อยู่ฮะ ลำไหนลำหนึ่งนี่แหละ ลำนู้นเหรอ ลำนี้ไม่มีฮะ ลำนี้ไม่มี แล้วซ้ายล่ะครับ ซ้าย ลำไหนกันแน่ ไม่มี มีปะเนี่ย อันนี้มีอยู่ฮะ เรือประเทศญี่ปุ่น เรือเครื่องบินประเทศญี่ปุ่นฮะ มีอยู่ มีอยู่ เนียนมากเลยแหละ บอกคำเดียว ป้อมเล็กเนี่ย แมปนี้กว้างอยู่ฮะ โอเค ผมเห็น ผมจะยิงเรือเครื่องบินฝั่งตรงข้ามได้แล้วฮะ เข้ามาอีก เข้ามาอีก หักไปเลย ไปเลยฮะ ยิงไปเลย พยายามจะหลบฮะ ขวาฮะ ขวา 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 หันป้อมปืนมาแล้วฮะ หันไปฝั่งอื่นฮะ หันไปฝั่งอื่น สวยฮะ สวย โดนด้วย โอเค เฮ้ย ปล่อยไปแล้วฮะ ไม่โดนหรอก โอเคฮะ ซ้ายมือเราเรือเครื่องบินสองลำอยู่ด้วยกันฮะ โอเคผมเห็นละ เห็นเรือลำเล็กละ เอาดิ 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 อันนั้นมาฮะ เครื่องบินฝั่งตรงข้ามมาฮะ สวยแล้วเรา โดนอะไรอ่ะ เอ้ย ระวังโตไปโดนศัตรูก็พอฮะ ตอนนี้ เอ้ย ทั้งกระสุนทั้งอะไร โอ้ย ใจเย็น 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 ดูด้วยเจออะไรบ้างเนี่ย ไม่ใช่ไอ้นี่ เราต้องหันหลังฮะ หันหลังจะดีที่สุดฮะ โอเค หลบ พอหลบได้อยู่ฮะ พอหลบได้อยู่ โอ้ย ไม่น่าห้าวเลยเรา ยิงไม่โดนหรอก ยิงไม่โดน โอเค ลำเล็กจะปิดชีพแล้วฮะ โดนปิดชีพเนี่ย ไม่โดน โอเคฮะ ข้างหน้า ข้างหน้า โอ้โห ตอร์ปิโด ใส่ เดินหน้าด่วนเลย หลบศัตรูก่อนฮะ ตอนนี้ เห็นอะไรข้างหลังผมไหมฮะ เรือพิฆาตทั้งนั้น ตอนนี้เราต้องหลบเรือเครื่องบินก่อนฮะ โอเค ผมเห็นเรือเครื่องบินแล้ว จะหนีเหรอ มาเคลียร์กันเลย เคลียร์กันเดี๋ยวนี้ เครื่องบินมาแล้วฮะ ปล่อยตอร์ปิโดมาเว้ย เอ้ย ใส่เกียร์ถอย อย่าโดน อย่าโดน <laughs> ไม่ได้แอม ถ้าไอเรือเครื่องบินเอาตอร์ปิโดมาดักหน้าเราฮะ ให้ใส่เกียร์ถอยทันทีฮะ เรือลำเล็กเนี่ย เพราะว่าถ้าเรือลำเล็กใส่เกียร์ถอยมันจะเบรกเร็วกว่าฮะ ติดไฟเบรกดิ อยู่ทำไม ผมยิงโดนบ้างไหมเนี่ย โอ้โห หลบด้วยฮะ เปลี่ยนทาง เปลี่ยนทางด้วยฮะ โอเคเดี๋ยวผมรอให้โหลดกระสุนเสร็จก่อน ผมว่าละ ใส่เกียร์ถอย ฮะหักซ้ายหักซ้ายโอกาสรอดสูง ซ้ายโดนโดนโดนอันหนึ่ง โอ้ยเจ็บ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  แล้วผมยิงอะไรเนี่ย โอเค พยายามใช้กล้องฮะ เอาดิ damage แสนแล้วอะ damage แสนแล้ว จะ kill จะ kill เอง ขอ kill โอ้ย เฮ้ย ใครลาด บอกมา เออ ช่างเถอะ อย่างน้อยก็ชนะไปทาหนึ่ง <laughs> ไปอยู่กลางดงเรือศัตรู โอ้โห เกือบตายไปหนึ่งที แม่ เรานี้ขับเพลินดีฮะ พร้อมยังฮะ ไปเลย ตืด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 โอ้โห map เก่า เอา map ดีๆมาไม่เป็นเหรอเนี่ย อย่าบอกนะว่าฝั่งเราจะไม่มีเรือเครื่องบินอ่ะ GG ฮะ GG Easy เลย เรือลำเล็กฝั่งเรากับฝั่งศัตรูเหมือนกันฮะ แต่ความอึดของเราจะเยอะกว่า ไป อะไร เพื่อน ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน ต้องใจเย็นแบบนี้ โอเค ผมรู้สึกว่า โอเค รอดไป นึกว่ามียามาโตะฮะ เดี๋ยว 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 ทำไมมีเรือซ้ำกันสองลำอะ ฝั่งเขากับฝั่งเรามีเรือซ้ำกันฮะ คนละลำเลย ไม่ใช่จะยิง เอ้ยเอ้ย เรือลำเล็กยิงได้แล้วฮะ ลืมดู ดักหน้าหน่อย ดักหน้า ต้องดักหน้าฮะ ไอเรือลำเล็กเนี่ย ดักหน้าเยอะๆเลย โอ้ย เรือลำใหญ่ยิงมาแล้ว เอ้ย อือหือเฉียด พยายามหลบฮะ โอเคเรือพิฆาตยิงมาแล้ว เราหักซ้ายพอดีฮะ อ๋อ โอ้โหย ขวาก็มา โอ้โห สุดยอด สุดยอด กระหล่ำปีมากเลยฮะ ตอนนี้เราอยู่กลางดงเรือ โอเคศัตรูเลือกจะยิงฝั่งอื่นฮะ ขวาฮะ ขวา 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 เรือลำเล็ก โอ้โห นี่ต้องเผื่อจริงๆฮะ อันนี้เรือลำเล็กเนี่ย ถึงจะโดนฮะ แล้วเรือแบบผมเนี่ย คือเรือสายซิ่งเลยฮะ บอกคำเดียว ซิ่งได้ใจจริงๆฮะ เรือลำนี้ โดนไหมโดนไหม โดนไหม สักเม็ดก็ยังดี เฮ้ย โดนด้วย เอ้ย มาฮะ มาศึกกันต่อ ติดไฟไปอีกครับ ปัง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  เล่มเล็กดวลกันฮะตอนนี้ออนออด เพื่อนมาแล้วโอ้ย เดี๋ยวบังก่อน บังให้เพื่อนก่อนฮะ ข้างหน้าฮะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโตปิโดโตปิโด ศัตรูยิงมาฮะ โอ้ยเจ็บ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  ดักดักเลยดักเลยต้องรีบ ศัตรูยิงหักซ้าย ยิงมาแล้วอื้อไม่ค่อยโดนไม่ค่อยโดนฮะไม่ค่อยโดน เอาดิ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  เอาดิ เออผมเจ็บผมเจ็บ โอเครู้สึกว่า Oh God เร็วกระสุน รีบยิงสวย200 เมตรภูเขาข้างหน้าฮะโอ้โห จะตามภูเขาเล่นแล้วเนี่ยตอนนี้เฮ้ยอย่าตามภูเขาอย่าตามภูเขาไม่อยากชน เหลือเรืออยู่ลำเดียวแล้วโดนลุมแบบเนี้ยเป็นผมผมก็ไม่รอดนะสวย2 เกมไม่ได้สักเคล แล้วชอบจริงๆโอ้โห ไอ้ขับเพลินดีฮะ ขับเพลินดีขับเพลินดี อย่าเปลี่ยนเรือลำเล็กบ้างฮะ เมื่อกี้เกมค้างอะไรเครื่องผมก็ค้าง คิดไปคิดมาฮะ เอาเรือลำเดิมเนี่ยดีละ ขับเร็วดีฮะ มันเพลินดี ถ้าใครมีเงินเยอะผมแนะนำ ถ้าคุณอยากหลบแบบโคตรระดับอีพิกอะเรือลำนี้เหมาะเลย นะฮะ ขับเร็วไม่พอ หลบกระสุนได้แบบ เอ้ย สบาย โอเค รู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามจะไม่มีเรือเครื่องบินครับผม เสียงดัง นี่มันแมปเรือลำเล็กไปเนี่ย ลำเล็ก3ลำ รู้สึกว่าความอึดของเรือเราจะเยอะกว่าฮะ แม้แต่จะเรือเริ่มต้นก็ช่าง มีเรือ5ดาวมาด้วยเว้ยเฮ้ย ฝั่งตรงข้ามไม่มีเรือเครื่องบินฮะ เสร็จหวานหมูอ่ะ คือเรือลำเล็กอะเต็มเลยอะแมปนี้เนี่ย ใจเย็นเพื่อน เอาเลย ยิงข้ามภูเขานี่แหละ เอาดิ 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 โอเคพอฮะ มัน ไป <laughs> เช็คด้วยฮะ มา รู้สึกว่าจะมาแล้วฮะลำหนึ่ง จะมาเร็วๆนี้แหละ เปิดก่อนฮะ ชิงความได้เปรียบก่อน ยิงมาแล้วฮะ หักขวา หักขวา สวย ศัตรูยิงมาหลบฮะ โอเค ยิงมาด้านหลังฮะ โอเคโดนแค่เม็ดเดียวฮะ ยิงมาอีกดิ ยิงมาอีกดิ ยิงมาแล้วฮะ หักซ้าย หักซ้าย <laughs> หลบกระสุนแบบโคตรสบาย ตอร์ปิโดว่าไงฮะ ตอร์ปิโดเปิดเผยจุดมาแล้ว ซ้ายขวาผมก็มีฮะ ไม่ใช่จะถอย หันหลังฮะ ต้องหันหลังแล้วคราวนี้ เพราะไม่งั้นผมไม่รอด อู้กระสุนศัตรู หักขวา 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 เร็ว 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 สวย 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 ผมจะตาย สวย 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 สวยพี่สวย สวย หนีก่อน สวย หันตูดให้ศัตรูฮะ อ๋อ เนาะ โอ้โห ขวาก็มา หน้าก็มี จะให้ผมหลบไหนเนี่ย อันนี้ยิงมาแต่ไหนเนี่ย อ๋อ โห เรือพิฆาตเพิ่งมาฮะ โอ้โห ดูฝั่งเรา จมไปแบบเยอะ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ ปิดคลิปตรงนี้แหละ ดูเขายิงกันนี่แหละ